Twist หนึ่ง lock back หนึ่ง step kick ขึ้น Mambo ขอใหม่โม Mambo side and salsa Easy ขวา lock back tap สองหมุนขวา twist lock back ซ้าย Mambo เตรียม ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วเร็วสู้ๆนะ ตัวเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยมาโล step kick basic Mambo Mambo side turn and salsa สองครับ Easy ขวา lock back tap ซ้ายขวาหมุนขวาตัวเอง twist หนึ่ง lock back เลย Mambo ได้นะ เตรียม quad back basic ออกข้าง Mambo ขวา เตรียม quad back ขวา Mambo ซ้าย เตรียมตัว ก้าวแต่หน้าแต่หลังเตรียม อีกที Mambo ระวัง แตะหน้าแตะหลังสองหนึ่งขวาหมุนต่อด้วย pony ซ้าย turn หนึ่ง Mambo สี่สาม quad back ออกขวาก้าวแต่หน้าแต่หลังสองหมุนขวา pony สองหมุนด้านซ้าย Mambo ดีเตรียมเอามาบวกกันจ้าละว่าง Mambo side หนึ่งซาซ่าสองที Easy lock back tap ซ้ายขวาหมุนขวา twist หนึ่ง quad back หนึ่ง แตะหนึ่งสองหมุนซ้าย pony ขวา pony ซ้ายหมุนออกข้าง lock back ดี Mambo สี่สามสอง step kick ขึ้นมาใหม่ Mambo ซา สี่และสาม โอเค ถ้า easy lock tap side ได้หรือยัง โอเคนะ Mambo ขวาหันหลังจะได้เห็น เตรียมตัว ระวัง Mambo side salsa Easy lock tap สองหมุนขวา twist quad back แตะหน้าแตะหลังหนึ่งสองหมุนขวา pony หมุนบวก lock back ดี Mambo เตรียมตัว โอเค ระวังสี่สามเอานะ จำนะจ๊ะไปด้วยกันจะได้เห็นชัด เก็บ Y L back สี่สามเสร็จพัดไปด้านหน้า leg curl เป็นตัว L Mambo side salsa สอง Easy lock side ซ้ายขวาหมุนขวา twist หนึ่ง quad back หนึ่งแต่หน้าแต่หลังสองหมุนขวา pony หมุนหนึ่ง lock back รอ Mambo lock เป็นตัว L หมุนขวา Mambo ซ้ายเตรียมท่าสุดท้ายของเรา Easy หน้าและหลัง สุดท้าย สวีขวา ล็อกล้อ Mambo เก็ Y L back สี่สาม step touch forward leg curl L mambo side salsa easy หนึ่งล็อก tap ขวาซ้ายหมุนซ้าย twist cross ขวาหนึ่งแต่หน้าหนึ่งแต่หลังสองหมุนขวา pony ซ้ายหมุน ล็อก L บวก หมุนด้านซ้าย easy สองหลัง survey F Y L back สี่สาม step touch forward leg curl L mambo side salsa easy หนึ่งล็อก back tap สองหมุนขวา twist หนึ่ง cross back ซ้ายหนึ่งผิวหน้า tap หลังสองหมุนด้านซ้าย pony ขวา pony ซ้ายหมุนขวา ล็อก L บวก turn ขวา easy ซ้าย และหลัง survey ด้านขวา get L back สี่ good job step touch forward บวก leg curl เป็นตัว L mambo side หลังซาซ่าสอง easy ซ้าย ล็อก tap ขวา tap ซ้ายหมุนซ้าย twist cross back ต่อ แต่หน้าหนึ่ง tap สองขวา turn pony ซ้าย ขวาหมุน ล็อกเป็นตัว L ซ้ายและ turn easy หน้าหลัง survey step touch รออ่าช่วยกันจำนะจ๊ะสู้ๆขอช่วยกันหน่อยเสียงมาบล็อกสามขออีกหนึ่งรอบ get Y L back สี่สาม step touch สอง leg curl เป็นตัว L mambo side หนึ่งซาซ่าสองที easy ขวาล็อก back ซ้าย tap สองขวาหมุนหนึ่ง twist บวก cross ซ้ายต่อ แต่หน้าหนึ่ง tap หลังสองหมุนซ้ายตัวเอง pony ขวา ซ้ายหมุนขวา ล็อกเป็นตัว L ซ้าย หมุนขวา easy สองดี หลัง survey ขวา เก็บ Y L back ซ้ายดีมาก ต่อเนื่อง step touch ไปด้านหน้า leg curl เป็นตัว L mambo side กับซาซ่าสอง easy ซ้ายล็อก back ขวา tap สองขวา ซ้ายหมุน twist หนึ่ง cross back บวก หิ้วหน้าแต่หลังสองขวา turn pony return ล็อก L turn easy ดี survey mambo ดีมาก เอาละเราไล่สามบล็อกแล้วไปด้วยกันมาทวน step L speed tap tap return and twist lock back re lock and lock and hop mambo mambo cha cha turn step return back knee up and knee cross cha side TikTok ล็อกซ้ายหมุน cha cha หนึ่งสองหมุนหนึ่ง easy กับ easy หนึ่ง kick side หนึ่งหมุนขวาตัวเอง step L ซ้าย grapevine speed tap tap ขวา turn บวก twist หนึ่งล็อกหนึ่งหมุน ล็อกสอง Hop ขวา Mambo ขวาหลัง Mambo cha-cha turn บวกดีมาก step knee กับ knee up หนึ่งบวก knee cross tap ด้านซ้ายแต่ tick tock ล็อกขวา turn cha-cha easy สองหนึ่งสอง side turn box สอง double single side step touch back slide double curl reverse and double mambo หมุนมาจ้า kick cha-cha ถอยหลังสองทีดี baby mambo อู้ความจำดีมากเลย มาคลิกขวา คลิกซ้าย hip หน้า เดินหมุน three point ขวา turn good job double สู้ๆนะ ไปต่อสไลด์มา double curl knee double mambo and turn kick walk จ้าถอย baby and turn sorry come on ต่อเนื่อง hip เดินหมุน three point four three box สามเจ็ด Y L back จ้า ไปต่อ step touch leg curl เป็นตัว L mambo side salsa easy ขวาล็อก back ซ้าย tap ซ้ายขวา หมุนขวา switch หนึ่ง cross back หนึ่งแต่หน้า tap หลังสองหมุนซ้ายตัวเอง pony ขวา ซ้ายหมุน ล็อก L ซ้าย หมุนขวาตัวเอง easy สองหลัง survey ด้านขวา เก็บ Y L back four three step touch leg curl L mambo side salsa easy and lock back แตะขวาซ้ายหมุนซ้าย switch หนึ่ง cross back ขวา แต่หน้าแต่หลังสองขวา turn pony ซ้าย turn ล็อก L บวก ซ้ายหมุนต่อ easy หน้า หลัง survey number one เทียม step L speed tap tap ซ้ายหมุนแม่ switch หนึ่งล็อก back ขวา turn ขวา ล็อกสอง good job สุดยอดวัยรุ่น cha-cha turn step knee สอนดีมาก ทุกคนเลยเก่งมาก and หนึ่ง tick tock หนึ่งล็อกหนึ่งหมุน cha-cha สองหมุนกลับ easy กลับหลัง easy หนึ่งคลิกซ้ายซ้ายหมุนขวาตัวเอง step L บวกต่อเนื่องเกียร์บายซ้าย speed tap สองสามหมุนขวา switch หนึ่งล็อกซ้ายหมุนด้านซ้าย ล็อกขวาซ้าย hop hop mambo cha-cha turn step knee knee up and knee cross tap tick lock turn cha-cha two reverse easy กับ easy side turn number two double tap step down slide double leg curl reverse and double mambo return kick cha down two baby and turn kick two up two hip walk up and turn three point turn double step down เสียงมาให้ตัวเองหน่อยเร็ว หมุน double ขวา kick ช้าๆถอยหลัง baby ซ้ายหมุน คลิกซ้าย คลิกขวา hip หน้า walk up เฉียงหมุน three point turn บวก box สามเก็บ wide L back ต่อ เดี๋ยว step touch two leg curl L mambo side salsa easy ขวา lock back ซ้าย tap ซ้าย tap ขวา หมุนขวา twist หนึ่ง cross back ซ้ายบวก step heel หนึ่ง two tap down turn pony turn lock L turn ขวา easy สองหลัง swing เก็บ wide L back four three step touch leg curl L mambo and side salsa easy ซ้าย lock back ขวา tap ขวา tap ซ้ายหมุนด้านซ้ายตัวเอง switch หนึ่ง cross back ขวาดีมาก แต่หน้าหนึ่งแต่หลังสองขวา turn pony ขวา pony ซ้าย หมุนซ้าย สู้ step touch รอพักหนึ่งนาทีเริ่ม สุดยอด หนึ่งสองเตรียม ฮึบ mambo cross kick ขึ้นเลยจ้า kick cross basic two tap หน้าหนึ่งสองเตรียม ระวัง leg curl สี่สาม cross kick ซ้าย kick cross tap นั่นหน้าสองไปต่อ ยกเข่า kick side lock back เตรียม ระวัง cross ขวา kick ขวา kick cross ต่อ แตะไปด้านหน้าหนึ่งสองยก kick side lock มาใหม่ cross ซ้าย kick ซ้าย kick cross basic ชู heel ไปต่อยกเข่าซ้าย kick side ขวา lock back ดี เตรียมใหม่ mambo <laughs> ได้หรือไม่ได้ ได้นะ เอาค่อยๆทวนใหม่ kick cross basic นี่ basic นะจ๊ะ <laughs> มาใหม่หนึ่งสอง ชู heel knee up kick side heel สอง knee side mambo โอเค เตรียม mambo to side mambo mambo to side mambo เอามาบวกกัน cross back ขวา kick ขวา kick ขวาตาม แต่หน้าขวาซ้ายยกเข่า side สอง mambo ดี ระวังสี่สามสอง easy ขวา easy ซ้ายก่อน four three box step box step mambo เตรียม easy ซ้ายบวก box step หนึ่งสองหมุน lock back step kick mambo เอาใหม่นะ easy ขวา and box step box หมุน lock back mambo Easy บวก box แยกขาและโดดวาดขา โดดวาด Lock back Mambo สี่สาม cross kick and kick cross tap หน้าสองยกขวาหนึ่ง kick side to side easy box step หนึ่งสองหมุน Lock back Mambo เตรียมสี่และสาม chassé ซ้ายบวกเลย อีกที chassé ซ้าย and lead side ขึ้น Lock back Mambo โอเค มาใหม่ เตรียม cross back B kick หนึ่ง cross ตาม แต่หน้าสองยกขวาหนึ่ง side หนึ่ง two side easy โดด box step box step turn chassé ซ้ายหมุนด้านซ้าย lead side Mambo ขวา ได้ไหมโอเค Single two side ไปต่อ Mambo สี่สาม single two side จ้า Mambo step corner บวก เตรียมหนึ่งสอง single two side หนึ่งสอง leg corner corner Mambo เตรียมตัว one two single corner หนึ่ง Mambo เตรียมตัวสี่สาม four three สิบ kick walk back knee knee up ขึ้น tap หลังหนึ่งและสอง Lock back Mambo เตรียม leg corner kick เดิน ยก tap หลังหนึ่งสองหมุน Mambo เตรียมตัวมาใหม่ four three single side corner kick walk ยกซ้าย tap หลัง tap สองหมุน Mambo ยกเข่าหนึ่งและ tap หลังเลยนะ single corner kick walk ยกเข่าขึ้นแต่ด้านหลังหมุนซ้าย Mambo ดีมาก four three เอามาบวกครับ cross kick ขึ้น kick cross ซ้าย tap ขวาซ้ายยกขวา kick side to side easy และโดด box step box step หมุนขวา chassé ซ้ายหมุนด้านซ้าย single leg corner kick เดินลง ยกซ้าย หมุนด้านขวา Mambo ขวา ดีมาก เตรียมตัว four ท่าสุดท้าย kick หน้าหลังเตรียม อีกทีนึงสี่สาม kick หน้าหลัง kick ขวา หมุนขวา Mambo สี่สามสิบ kick turn หลัง kick ซ้าย kick ขวาหมุน Mambo Four three เพลงเพลง โอเค box สี่ครบแล้วจ้าไปด้วยกัน เอานะ Cross kick kick cross two heel knee kick side to side easy and box step หนึ่ง box step turn chassé return ซ้าย single to side left corner kick walk ยกเข่าซ้าย tap หลังหนึ่งหมุนบวก คิกกลับหลัง คิกขวา หมุนขวาขึ้น cross ซ้าย kick ซ้าย cross บวก แตะซ้ายแตะขวายกซ้าย kick side to side easy box step box step turn chassé re single left corner kick walk back and knee up tap down turn หันหลัง เตะขากลับ เตะสองหมุนซ้ายขึ้น cross kick kick cross two heel knee and side to side หนึ่ง easy and box step box step turn chassé return single to side left corner kick walk knee tap down turn step kick turn back two kick up walk และ turn cross kick kick cross ซ้าย tap สองที ยกซ้าย side หนึ่ง to side easy ขวา box step บวก box step turn chassé ขวา reverse กลับ single to side ดี left corner บวก kick เดินลง ยกเข่าหนึ่ง tap หลัง turn step kick กลับหลัง คิกสองหมุนซ้ายตัวเอง mambo ขวา โอเค เสียงมาให้ตัวเองสู้ไหมสู้นะ ขอเสียงคนที่สู้หน่อยเลยมาไปด้วยกันนะ ดึงไปด้วยกัน สู้ๆนะ เสียบชัดวัยรุ่นอยู่ไหน Number one step L speed two tap return twist and lock turn two lock จ้า and hop mambo mambo cha turn step return back knee up and knee cross tap side tick tock lock turn cha turn re easy easy side turn step L get speed tap ขวาหมุน twist and lock return lock two and hop mambo and cha cha turn step knee knee up and knee cross tap side tick tock บวก ล็อกขวา turn cha cha สองหมุน easy กลับหลัง easy หนึ่ง kick side หนึ่งหมุนบวก box สอง double tap step down slide left double leg curl หมุนขวา double mambo หมุนด้านซ้าย step kick cha cha back สอง baby ซ้ายและขวา เดิน คลิกขวา คลิกซ้ายวิ่งด้านหน้าสองเดินหมุนบวก T point turn ขวา double side ดี step down slide double curl ลี double mambo and turn step kick cha cha back two baby and turn kick left and right to hip to hip walk out T point four three number six get by L back four three step touch forward leg curl L mambo side and salsa two easy and lock back two touch left and right reverse and twist cross back step two two touch down turn pony right left turn lock back L and turn easy two time seven get L back four three step touch forward leg curl L mambo side salsa easy lock back two tap turn and twist cross back step heel tap tap turn pony turn lock L and Lee easy back survey number four เลย cross kick ขึ้น kick cross บวก ชูนิ้วไปด้านหน้า ยกเข่า kick side two side easy and box step box step and turn chasse and reverse left single two side leg corner step kick and walk back knee up and touch back reverse step kick turn back kick two up ขวา turn หน้า cross ซ้าย kick ซ้าย cross บวก two heel ไปด้านหน้า knee หนึ่ง side หนึ่ง two kick side easy and box step บวก box step ลี chasse turn single side leg corner kick บวก knee tap turn step kick turn back kick two reverse left step L get speed tap tap turn twist lock ลี two lock hop จ้ะเร็ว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 อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเพลงอย่าพึ่งหมดยก knee หนึ่ง cross หนึ่ง tap หนึ่ง tick tock lock turn cha cha หมุน easy กลับหลัง easy kick side turn บวก step L ต่อเนื่องเก็บไว้ speed tap tap return เสียงมา เดี๋ยว ขอทวนอีกสักสี่รอบหน่อยนะ Mambo cha cha turn step knee back knee up and knee cross cross tick tock lock turn ชาสองหมุน easy หลัง easy ซ้าย kick ซ้ายขวา turn box สอง double tap step down push out slide double leg curl reverse double mambo turn step kick cha cha two down baby good job Come on ต่อ hip walk half three point turn double side step down slide double leg curl ลี double return kick cha cha pull down baby mambo สวย Come on two hip walk half three point turn get the back four three step touch forward leg curl L mambo side back salsa easy and lock to side reverse twist lock tap kick tap down turn pony turn lock L Lee easy two seven get by L back four three step touch forward leg curl L mambo side turn ขวาซาซาสอง easy and lock back ขวา tap ขวาซ้ายหมุนซ้าย twist หนึ่ง cross back ออกข้าง แต่หน้าแต่หลังสองขวา turn pony ซ้ายหมุน ล็อก L ขึ้น ซ้ายและ turn easy สองหลัง survey box สี่ cross kick kick cross to heel knee up kick side to side easy and box step box step turn chassé return single side turn ได้ turn kick and walk back knee tap down reverse ออกข้างเตะขากลับหลังเตะขาสองหมุนขวา cross kick มาแล้วมาแล้ว มีเท่าไรใส่ให้หมดวัยรุ่นยกเข่า easy box box turn chassé turn ขวา single to side leg corner kick walk knee tap down turn ออกด้านข้าง step kick กลับ kick ซ้าย kick ขวาหมุนด้านซ้าย step L สามรอบเร็ว speed tap tap กางแขนแรงๆหมุน twist หนึ่งล็อกหนึ่ง turn ขวา ล็อก L ล็อก hop บวก พื้นที่ผมน้อยมากต่อไป <laughs> หมุนมา step นี่ ยกหนึ่ง tap หนึ่งสองหมุนชัดช้า หมุน easy easy side turn step L speed tap tap กลางกลางหมุน twist ล็อกซ้ายหมุนซ้าย ขวาสองซ้ายหนึ่ง hop mambo and cha cha turn step knee knee and cross tap tick tock ล็อก turn cha cha turn easy หลังสอง side หมุน double step down slide double curl turn double mambo reverse kick cha cha back two baby and turn kick up two up two hip walk up and turn three point good job double step down slide double lead double and turn kick walk หนึ่งชาถอย B and turn kick two up sorry twist hip สอง walk half turn three point four three เก็บ Y L back ครับหนึ่ง step up ไปเลยพลิกพลิก side salsa easy lock two tap turn twist cross heel หนึ่ง back turn โทนี่ return lock L turn easy back sway get back four three step up leg mambo side salsa easy lock two side turn twist cross heel หนึ่ง tap turn โทนี่ turn lock L lead easy back survey number four cross kick up kick cross two heel forward knee side to side easy box step box turn ชา turn ซ้าย single leg corner kick walk นี่สู้หน่อยเลยสู้สู้ come on สองหนึ่งหมุน kick walk kick cross two heel knee and side to side easy box step box turn chasse turn single to side leg corner step kick walk and knee tap turn step kick turn ได้ kick to up turn two more time tap tap twist lock lead lock two hop mambo cha cha turn step knee good job knee up cross tap kick lock หมุนชาสอง turn easy หลัง side turn step L get speed tap tap ขวาหมุน twist หนึ่งล็อกหนึ่ง turn ล็อกสองชั้น โดด hop mambo mambo cha cha turn step knee knee up knee cross tap ด้านข้าง tick tock ล็อกหมุน cha cha ซ้าย หมุน easy หลัง easy ซ้าย turn double step down slide double curl lead double mambo turn kick cha down baby turn kick to up To hip walk half ไปสู้ๆนะ ต่อต่อ step down สไลด์กำลังมันลูก <laughs> Kick ชาถอย Ready turn kick hip two walk half three point turn give L back four three step two leg L side ซาซา easy lock to tap turn switch cross back step heel to down turn pony turn lock L Lee easy sway give the back four three step down leg L mambo side ซาซา easy lock tap turn switch cross back step heel two down turn pony turn lock L Lee easy two sway cross back kick kick cross two heel knee and side to side easy box step box step turn chasse left Lee single to side left corner kick walk knee tap down turn step kick turn back two kick out reverse cross kick kick two heel knee side easy box step box step chasse Lee single left corner kick walk knee and turn come on kick and turn mambo ดี เสียงให้ตัวเองหน่อย ขอบคุณมากครับ แม้นผมจะค้างคามาก <laughs> เหมือนมันไม่เสร็จ เตี้ยว